คนเก่าที่หายไปเขาจะกลับมาไหม เรามาฟังคำนายความรักของชาวธาตุลมกันครับว่าคนเก่านะครับแฟนเก่าคนรักเก่าคนคุยเก่านะครับหรือคนที่เคยเลิกรากันไปแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาหาคุณไหมมาฟังคำนายกันครับสวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้จะพูดถึงธาตุลมกันนะครับได้แก่ราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะครับว่าดวงความรักนะครับสำหรับการกลับมาเนี่ยจะกลับมาไหมนะครับทั้งคนเก่าแฟนเก่า คนคุยเก่าและคนรักเก่านะครับจะกลับมาหาชาวธาตุลมไหมมาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซตละ3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยครับ เริ่มต้นที่เซตแรกนะครับต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์ในครั้งเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆนะครับสำหรับชาวธาตุลมเนาะเพราะว่าชาวธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมองความรักเนี่ยเป็นระดับกลางๆนะครับแต่ถามว่าคนที่เข้ามาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเจอแต่คนที่ดีๆนะครับคนที่ดีๆคือหมายถึงว่าเขามองถึงเรื่องความรักกับคุณในระยะยาวนะครับอยากจะไปต่อกับคุณมั่นหมายนะครับหรือว่ามองทิศทางเดียวกันกับคุณเนี่ยมากๆเกี่ยวเรื่องความรักนะครับแต่เป็นตัวคุณเองครับที่ไม่ได้โฟกัสกับเขาหรือว่าไม่ได้จงใจที่จะคบกับเขาแบบจริงๆจังนะครับบางจังหวะคุณอาจจะรู้สึกว่าเหงากับความสัมพันธ์อยู่บ้างนะครับเลยอาจจะดึงพาความสัมพันธ์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณแต่ถามว่าคนพวกนั้นเนี่ยเขาไม่ได้รู้นะครับว่าตัวคุณจะไม่จริงจังกับเขานะครับถ้าถามว่าคนที่เข้ามาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณไหมใช่ครับแต่เป็นตัวคุณเองครับสำหรับชาวธาตุลมที่ไม่มอบความรู้สึกรักและความจริงใจเนี่ยให้กับใครเลยนะครับผมอันนี้เป็นข้อเสียนะครับของชาวธาตุลมนิดนึงนะครับนะอ่ะเซตต่อมานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับคนเก่าที่หายไปเขาจะกลับมาไหมนะครับเปิดมาดูในเซตนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นคนที่เคยจบไปแล้วนะครับความสัมพันธ์เนี่ยถามว่าคุณยังนึกถึงเขาอยู่ไหมก็ยังมีนึกถึงบ้างนะครับแต่เป็นเขาต่างหากครับที่นึกถึงคุณมากกว่าอยากจะกลับมามากกว่าอยากจะโหยหาคุณมากกว่ายังคอยส่องยังคอยติดตามยังคอยดูคุณอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าคุณไม่พร้อมที่จะมีใครกับความสัมพันธ์นะครับผมบอกเลยว่าชาวธาตุลมอย่าไปเล่นกับความสัมพันธ์กับใครนะครับหรือว่าไปเล่นกับความรักของใครเนี่ยมันทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกแย่นะครับหรือรู้สึกเจ็บเปล่าๆนะครับแต่ถามว่าคนเก่าจะมีโอกาสวนเวียนกลับมาหาเราอีกไหมกลับมาครับแต่ความสัมพันธ์และความรักแต่มันไปต่อได้ยากนะครับเนาะอ่ะเซตที่3นะครับเซตสรุปเป็นยังไงบ้างนะครับคนเก่าที่หายไปนะครับเขาจะกลับมาไหมอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าวนกลับมาหากันแน่นอนแต่สุดท้ายแล้วมันจะไปต่อได้ยากเพราะตัวคุณเองก็เป็นตัวของตัวคุณเองนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าความที่เป็นตัวคุณมากๆเนี่ยมันทำให้ความรักเนี่ยมันไม่ได้ดีเลยนะครับถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะรักใครยังไม่พร้อมที่จะคบใครนะครับยังไม่พร้อมที่จะมีใครเนี่ยอย่าเพิ่งเอาตัวเองไปผูกมัดหรือว่าเอาไปยุ่งกับคนอื่นมากนะครับอยู่กับตัวเองไปก่อนนะครับอยู่กับความรู้สึกตัวเองอยู่กับความเหงาเรียนรู้ความเหงาบ้างก็จะดีนะครับเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยถ้าถามว่าใครเข้ามาเนี่ยคุณก็เปิดรับหมดไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่อะไรก็ตามแต่ตัวคุณเองเนี่ยแหละครับที่จะทำให้คนอื่นรู้สึกเจ็บและไปต่อกับความรักหรือว่าเขาจะเรียนรู้ความรักเนี่ยไม่เป็นเลยเพราะตัวคุณน่าจะสร้างปัญหาและบาดแผลให้กับเขาได้ดีครับผม